สวัสดีครับ อยู่กับผม BOY ยอดศิลป์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูปลานีออนนะคะ เดี๋ยวผมจะกล่าวประวัติปลานีออนไปคร่าวๆนะคะ ระหว่างผมแกะถุงมาเนี่ยปลานีออนหรือว่าเป็นปลานีออนเตต้า ในภาษาแพกิวิเนียของ อังกฤษเลยนะครับ เป็นปลาขนาดเล็กที่มีนิสัยชอบอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ ในระดับน้ำกลางในป่าดิบชื้นที่มีไม้หนาแน่นในภาคตะวันออกเฉียงใต้ของโคลัมเบีย ภาคตะวันออกของเปรู หรือทางตะวันตกของบราซิล มีรูปทรงยาวรีคล้ายเมล็ดข้าวสารตาโต มีครีบบางใสยาวพอประมาณ 7 ครีบ ครีบวาย 2 ครีบ ท้อง 2 ครีบ หางกระโดง 1 ครีบ และก็ครีบทวาร 1 ครีบนะครับ มีไขมันขนาดเล็ก มีโคนหาง ลำตัวมีขนาดเล็กมันวาวปกคลุมทั้งตัว โดยที่ส่วนหลังจะมีเคลือบสีเขียวมะกอก และก็มีเส้นเรืองแสงสีเขียวอมฟ้าพาดตั้งแต่จมูกผ่านลูกตายาวไปที่สุดครีบไขมัน อันเป็นที่มาของปลานีออน ส่วนท้องเป็นสีขาวหลังช่องท้องไปถึงโคนหางมีสีแดงสด ขนาดโตเต็มที่ไม่เกิน 1 นิ้วนะฮะ อันนี้เป็นประวัติคร่าวๆนะที่ผมแบบว่าอยากให้เพื่อนๆได้มีความรู้นิดหน่อย ซึ่งผมก็วันนี้ก็ได้ไปเดินจตุจักรมานะฮะ แล้วก็ ไปเจอแล้วก็ถูกใจอ่ะ ถูกใจแล้วก็ถูกชะตานะฮะ เลยผ่านไปผ่านมาก็ตัวละ10 บาท <laughs> ก็จัดมาด้วยฮะ ตอนนี้ ผมเอามา9ตัวนะ เพราะว่า ในคำแนะนำของที่ผม ไปที่ร้านปลานะฮะ เขาก็บอกว่าปลานีออนอ่ะ เขาชอบอยู่กันเป็นฝูง เวลาไปไหนก็จะไปกันเป็นฝูง เหมือนอย่างกับ ไปเป็นเพื่อน ประมาณเนี้ย อย่างน้อยนะฮะ เพื่อนๆที่คิดว่าจะเลี้ยงปลานีออนเนี่ย อย่างน้อยต้องเลี้ยง 6 ตัวขึ้นไปนะครับ 1 2 3 4 5 6 อันนี้ผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเค ผมคิดว่าเลข9มันดีฮะ เราจะได้เจริญก้าวหน้า ไม่เกี่ยวกัน <laughs> ก็ ผมก็คิดว่าไปกันเป็นฝูงแบบนี้ก็สวยดี แล้วก็ตู้ของผมมันเป็นแบบ ตู้ขนาดเล็กอะครับ อันนี้ผมสั่งทำขึ้นมาเองเลยนะ ตู้เนี้ย ตู้มันจะเป็น10คูณ หน้ากว้างเท่าไหร่นะ ไม่4ก็5นี่แหละ เอ้ย หน้ากว้าง10หน้าแบบเนี่ย 4 5 เพราะว่าผม ทำชั้นวางตู้ปลามาเองนะฮะ ผมสั่งไม้จาก Shopee แล้วก็ มาตัดแต่งทำเองนะ ชั้นวางนี่ผมทำเองนะครับ ผมก็เลยเอ้ย ทำมาแล้วอะแต่ตู้ปลายังไม่มาไง <laughs> ไปเดินจตุจักรแล้วก็เอ้ยตู้ปลามันก็เลยแบบไม่เต็มพอผมก็เลยสั่งทำเองดีกว่าแล้วผมอยากได้แบบ เนี่ย พระนะฮะ ผมไปเดินจตุจักรแล้วผมเจอไอ้ ของตกแต่งเยอะแยะแล้วผมคือแบบขี้เกียจอะผมไม่อยากเลี้ยงไม้น้ำนะฮะ ผมก็เลย ซื้อ เรซิ่งมาเลยแล้วกัน โอเคอย่างนี้สวยจบ แต่ถามว่าตู้มันมีออกซิเจนไหมมันไม่มีออกซิเจนนะเพราะว่าผมเอาหินดำปูตรงพื้น แล้วผมก็เอา เรซินตั้งเลยจบก็คือผม ล้างตู้ผมก็ล้างสะดวกง่ายๆนะฮะ ผมนี่สายขี้เกียจอยู่ด้วยนะฮะ <laughs> แบบว่าเดือนหนึ่งล้างตู้กี่ทีอะ2 ทีอย่างเงี้ยครับ คือ ผมก็จะล้างตู้ง่ายๆดึงออกมานะฮะแล้วก็เอาหินออกมา น้ำยังเป็นน้ำเดิมนะครับน้ำเดิมอยู่คงทนอยู่ประมาณ 70% แล้วก็จะล้างหินล้างตู้แค่นั้นแหละ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะล้างขี้เกียจผมบอกเลยแค่ขัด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 หน้าตู้ก็พอ ถ้าแต่งแบบนี้ก็ดูแลรักษาง่ายนะในความคิดของผมนะครับผมจอมขี้เกียจอยู่ละ แล้วก็สวยด้วยเอาจริงๆผมเคยซื้อไม้จริงฮะไม้น้ำเนี่ยนะ เชื่อไหมว่าละลายเลยเราต้องเปิดไฟให้มันต้องมีออกซิเจนให้น้ำแล้วก็ออกซิเจนให้แบบ พืชไม้น้ำอย่างเงี้ยครับ คือผมขี้เกียจจริงๆนะเอาจริงๆ <laughs> แล้วผมจะเปิดออกซิเจนให้มันก็ประมาณ ช่วงเช้ากับช่วงเย็นแค่นั้นเองผมไม่ได้เปิดทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับ ผมก็เลยเลือกปลามา9ตัวเพราะว่า ตัวเล็กอะเนาะตัวเล็กก็ น่าจะไม่ได้แย่งออกซิเจนกันนะมั้ง ในความคิดผมนะเดี๋ยวผมจะลองเลี้ยงดูก่อนว่า ตายหรือเปล่าแล้วผมจะมาอัปเดตบ่อยๆนะว่าเป็นยังไงมั่ง อันนี้ผมตู้นี้ผมสั่งทำมาก็150นะฮะแล้วก็ เรซิน3เลยนะ300ปลาตัวละ10นะฮะแล้วก็หม้อกรองนี่เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมมารีวิวนะ กรองนี่อัน ไม่แพงด้วยไม่ถึง100เอาจริงใบแดงมีทอน <laughs> แค่เนี้ยสวยนะสวยนะแล้วก็ไฟนี่เท่าไหร่นะ ไฟนี่อันละไม่ถึง50นะครับ แค่นี้ก็สวยละเนี่ยเดี๋ยว ผมจะเปิดไฟให้ดูแล้วกัน ผมจะเปิดไฟให้ดูแล้วกันหม้อกรองก็ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะหรอก สวย <laughs> นี่สวยหรือเปล่าสวยหรือเปล่านีออนนะ อยู่กันเป็นพวกละ ก็คือแบบ ก็น่าจะตื่นอยู่นะ ก่อนที่ผมจะเอาลงตู้นะครับผมเอาแช่น้ำไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าเกือบชั่วโมงได้เลยมั้ง40กว่านาทีนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะตื่นน้ำอยู่ แล้วไฮไลท์ฮะไอตัวส้มๆเห็นไหม <laughs> ไอเนี่ยคือตัวขัดตู้กระจกของผมเลยนะผมตั้งชื่อให้มันว่า ไอไม้ม็อบมหัศจรรย์ครับ ตู้สังเกตปะตู้ผมจะสะอาดปิ๊ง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  เดือนนึงอ่ะเอาจริงๆผมจะเอาน้ำออกประมาณ 30% แล้วก็เติมน้ำใหม่เข้าไป แทบจะไม่ได้ล้างตู้เลยนะเดือนหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นเดือนละครั้งอ่ะก็แค่เติมน้ำไปเรื่อยๆถ้าทำแบบนี้ ปลามันจะไม่ตายครับเพื่อนๆผมเคยล้างตู้บ่อยๆนะคือแบบอาทิตย์2อาทิตย์ล้างทีอย่างเงี้ย แล้วเราพักน้ำไม่พอ มันมีแบบ คือน้ำอ่ะ เป็นอยู่ในกรุงเทพอะเนาะคลอรีนมันเยอะค่ะ เรา ล้างตู้บ่อย ปลาตายเกลี้ยงๆเลยเพื่อผมล้างตู้ประมาณเดือนหนึ่งล้างครั้งหนึ่งนะครับ ปลาไม่ตายเชื่อปะ เนี่ย อ้าว นีออน โอ้นีออนลูกพ่อหายไปไหนหมดเนี่ย นี่ตัวหนึ่งนะฮะน่าจะขี้อายน่าจะขี้อาย อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะโอ้โหขี้อายจัดละมาอยู่ข้างหลังกันหมดเลย เดี๋ยวผมจะอัปเดตเป็นรายวันรายวันรายวันให้ดูแล้วกันนะคะว่าเอ้ยวันที่1ซื้อมาตายหรือเปล่าโดดไปกี่ตัวแล้วก็วันที่2หายไปกี่ตัว <laughs> เพราะว่าซื้อมา9ตัวนี้ผมเชื่อเลยว่าไม่รอด9ตัวหรอก ใครซื้อปลาไม่ตายนี่คือแบบสุดจัดอะ เอาจริงๆนั่นไหนไม้ม็อบไม้ม็อบไม้ม็อบ เอ้ยเอ้ยเอ้ยบาปนะลูก <laughs> บาปบาปลูกลงไปก่อนอายเขาอายเขา วันแรกมานะฮะเขาดูดหูพระพุทธเจ้านี่ผมขำกิ้งเลยอ่ะ คือขำมากคือเพลินนะเราก็ทำงานมาหนักนะครับผม ทำงานมาเหนื่อยๆเงี้ยผมมาเปิดตู้ปลาดูอย่างเงี้ยครับ เอาจริงๆปลาบางที 2-3 ทุ่มมันก็อยากจะนอนใช่ไหมผมนี่เปิดไฟดูมันเลย คลายเครียดด้วยมาแล้วนีออน นีออนลูกพ่อ เดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ว่า ถ้าเพื่อนๆอยากเลี้ยงอ่ะจะเป็นยังไง มันจะมีนีออนกับคารินอนใช่ไหมฮะ ที่มันคล้ายกันนะ แต่อันนี้มันเป็น นีออน เดี๋ยวผมจะแยกประเภทให้ดูว่า วิธีแยกประเภทอะคารินอนกับนีออนอะเป็นยังไง ไอ้นี่ตัวละ10แต่นั่นอะตัวละ20นะฮะ ผมก็เลยไม่กล้าซื้อมา เผื่อซื้อมาแล้วตายเดี๋ยวแม่บ้านด่านะฮะ เอาพูดตรงๆเลย <laughs> เมียสวดยับนะบอกเลย ถ้าซื้อมาแล้วตายมันเป็นชีวิตนะฮะ โอ้ยไม่ม็อบไม่ม็อบ ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าผม ได้อัปเดตได้ถ่ายบ่อยๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาลงให้เพื่อนๆใน EP ต่อไปนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวผมมาถ่ายเพื่อนๆดูนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนละ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ